รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ได้เวลามาร่วมตอกย้ำความเป็นไทยในตัวคุณกับรายการ คนไทยไม่ใส่ดัดจริต เวลาดีทุกวันอาทิตย์ 3:30 นทางททบ 5 แบบนี้ค่ะ ช่วงคนไทยชวนเที่ยว วันนี้เราจะพาไปสัมผัสกับอากาศหนาวเย็น บนสวรรค์บนดินที่ภูใจใสค่ะ เรามาร่วมกันสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เมื่อคราววันที่ 4 มกราคม ปีพุทธศักราช 2310 ที่พระองค์ได้แหวกฝ่าวงล้อมจนเกิดยุทธการ 5-1 ขึ้น ทหารม้า 5 นายสู้กับกองทัพพม่าถึง 30 นาย ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว สนับสนุนโดย Toyota Fortuner ประสบการณ์ที่เหนือกว่า สไตล์ชีวิตที่เหนือใคร จากหน้าประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้เรียนกันว่า การสวรรคตของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งถือเป็นพระมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียวในสมัยกรุงธนบุรี ที่เกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2325 ด้วยเหตุการณ์ที่ยังไม่แน่ชัด ซึ่งหลักฐานในยุคนั้นได้กล่าวว่า พระองค์ทรงสติวิปลาสจึงถูกกบฏและสำเร็จโทษ และถือเป็นการสิ้นสุดสมัยธนบุรี จากเรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าตากสินที่มากด้วยวีรกรรมอันกล้าหาญยอมเสียสละชีวิต โดยไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยากของตนเองแต่อย่างใดนั้น หากเพียงมุ่งหวังให้ประชาชนบนผืนแผ่นดินไทย อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ซึ่งเรื่องราวของพระองค์ก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่เต็มไปด้วยปริศนาต่างๆ อีกมากมาย ในปัจจุบันเองก็ยังหาข้อยุติได้โดยยากยิ่งนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปริศนาในช่วงท้ายรัชกาลของพระองค์ หลังจากที่พระองค์ทรงสถาปนากรุงธนบุรีขึ้นมา พร้อมทั้งปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระบรมราชาที่ 4 ซึ่งอีก 15 ปีต่อมาก็มีข่าวลือว่า พระองค์ทรงสติวิปลาสและถูกสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ที่ป้อมวิชัยประสิทธิ์ จากเรื่องราวเล่าขานเหล่านี้ ประกอบกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ใหม่ที่เกิดขึ้นทำให้หลายคนยังเคลือบแคลงใจว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เพราะเรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าตากสินได้มีหลักฐานที่ไปปรากฏขึ้นใหม่ที่เมืองนครศรีธรรมราช จนทำให้เชื่อกันว่าแท้จริงแล้วพระเจ้าตากสินไม่ได้ถูกสำเร็จโทษ หากแต่พระองค์ได้ลงมาบำเพ็ญเพียรด้านสมถะวิปัสสนาที่เขาขุนพนม จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเอง สาเหตุที่พระองค์ทรงเลือกมาที่เมืองนครศรีธรรมราชนั้น ด้วยเหตุผลที่ว่าเมื่อครั้งที่พระองค์มาปราบก๊กเจ้าพระยานครศรีธรรมราชหนูนั้น พระองค์มีโอกาสมาพักที่เมืองนี้นานถึง7 เดือนทำให้ล่วงรู้ถึงชัยภูมิเมืองเป็นอย่างดี และทรงเล็งเห็นว่าเมืองนครศรีธรรมราชเป็นหัวเมืองใหญ่ฝ่ายใต้ที่อยู่ไกลจากเมืองหลวงทำให้ยากแก่การติดตามด้วย ที่สำคัญเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชตั้งแต่เจ้าหนูมาถึงเจ้าพัดมีความจงรักภักดีต่อพระองค์และเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยมาโดยตลอด และที่สำคัญอีกประการหนึ่ง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงมีราชบุตรกับคุณปลางลูกสาวของเจ้าหนู และนี่อาจเป็นปัจจัยสำคัญที่พระองค์ทรงเลือกที่มาพำนักที่เมืองนครศรีธรรมราช ภายใต้ความเชื่อที่ว่าพระเจ้าตากสินไม่ได้สิ้นพระชนที่ป้อมวิชัยประสิทธิ์นั้นดูเหมือนจะมีน้ำหนักค่อนข้างมาก เนื่องจากปัจจุบันยังคงมีร่องรอยปริศนาของสมเด็จพระเจ้าตากสินที่เคยทรงอยู่ที่เขาขุนพนม จังหวัดนครศรีธรรมราช หลักฐานชิ้นนี้ถือเป็นหลักฐานสำคัญควรค่าแก่การศึกษาหาความจริงในเรื่องนี้ ว่าแท้จริงแล้วสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสิ้นพระชนที่ไหนกันแน่ หากแต่ปริศนาเรื่องนี้ยังรอคอยการหาคำตอบอยู่ เพราะไม่แน่ว่าร่องรอยจากเมืองนครศรีธรรมราชอาจเป็นคำตอบที่ใช่ของเรื่องนี้ก็เป็นได้
ตอนนี้ได้เวลามาร่วมบุญสร้างกุศลกับวัดห้วยปลากั้งจังหวัดเชียงราย เราตามไปพบกับหลวงพ่อพบโชค พระโพธิสัตว์ ผู้ซึ่งเมตตาผู้ยากไร้กับ Eing Eing กันค่ะ
ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน ร่วมสนับสนุนโดยการบินไทย รักคุณเท่าฟ้า วันนี้เราได้เห็นภาพเด็กๆ 300 กว่าชีวิตที่หลวงพ่อเลี้ยงเอาไว้รวมเป็นเด็กกำพร้านะคะ เขากลับจากโรงเรียนหลวงพ่อก็มีรถไปรับให้ เสื้อผ้าอาหารรองเท้า แม้แต่เงินไปโรงเรียน หลวงพ่อก็ให้หมดทุกบาททุกสตางค์นะคะ เป็นพระอีกรูปหนึ่งซึ่งมีแต่การให้จริงๆนะคะ วันนี้เราได้เห็นนะคะว่าเด็กๆเนี่ยจะดีใจมากกว่าวันอื่นเป็นพิเศษเลย เพราะว่ามีคนเนี่ยมาบนไข่ที่ได้ แล้วเขานำไข่ 1,500 ฟองมา เด็กจะกินข้าวอย่างอร่อยมากนะคะ เพราะวันนี้เนี่ยมีไข่พะโล้ข้าว6กระสอบคงไม่พอแน่ๆ แต่สิ่งที่นำความภาคภูมิใจมาให้หลวงพ่ออีกอย่างก็คือ มีเด็กอยู่คนหนึ่งนะคะอิงเห็นและดีใจแทนหลวงพ่อเขาเนี่ยได้โอกาสทางการศึกษาในเรื่องของที่อยู่ที่กินเสื้อผ้า วันนี้เขานำผลการเรียนมาให้ค่ะ เราไปดูสีหน้าหลวงพ่อดีกว่านะคะว่าหลังจากเห็นลูกชายเนี่ยนำเอาผลการเรียนมาให้แล้วหลวงพ่อปิติขนาดไหนค่ะ
เรียนวิทย์คณิต 3.73 เก่งมาก
ค่ะ ต่อไปเขาจะเป็นอะไรคะ
หลวงพ่อจะให้เรียนคณะพยาบาลศาสตร์จะได้ไปช่วยชุมชนในธุรกันดารให้ช่วย เพื่อนมนุษย์ หลวงพ่อพูดบ่อยๆว่าการสร้างแบบนี้ใครๆก็สร้างได้แต่สร้างอย่างนี้มันยากมากยากมากถ้าหลวงพ่อสร้างสำเร็จนี่คือความภาคภูมิใจ
ปลาบปลื้มใจที่หลวงพ่อมาอุปการะผมคือขอขอบคุณมากๆครับผม
<laughs> เขาเป็นคนดีด้วยเรียนเก่งด้วย คือไม่ใช่แต่เรียนเก่งอย่างเดียวเก่งด้วยและเป็นคนดีด้วยคนนี้ ก็ที่นี่ก็เป็น ศูนย์รวม แห่งการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ แล้วช่วยเหลือมันทำด้วยใจไม่จำเป็นต้องมีความรู้ไม่จำเป็นต้องมีทฤษฎีมามีใจอย่างเดียวที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ไม่ต้องกำหนดว่ามันจะได้ออกมาดีหรือชั่ว ลูกที่ได้ 3.7 3.8 ก็มี ลูกที่ได้ 2.1 2.2 ก็เยอะก็บอกว่าเรียนเก่งก็ได้ไม่เก่งก็ได้แต่ขอให้เป็นคนดีเท่านั้นพอเป็นคนดีของสังคมเป็นคนดีของชาติและเป็นคนดีของครอบครัวเป็นสิ่งที่หลวงพ่อปรารถนาที่สุด
นี่คือเด็กกำพร้ากว่า 300 ชีวิต ที่หลวงพ่อพบโชคได้เลี้ยงดูราวกับเป็นลูก พร้อมทั้งให้การศึกษาอย่างเต็มศักยภาพ ตลอดจนอบรมบ่มนิสัย ให้มีความเอื้อเฟื้อต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน รวมไปถึงการเป็นคนดีของสังคม และกตัญญูต่อผู้รู้คุณ ย่อมจะช่วยให้หนทางในการเดินไปข้างหน้านั้น มีแต่สิ่งดีๆตามมาอย่างแน่นอน โดยเฉพาะความสำเร็จในชีวิต เพราะความสำเร็จที่เด็กๆได้รับนั้น คือรางวัลและสิ่งที่หลวงพ่อพบโชคภูมิใจมากที่สุด ถือเป็นรางวัลอันยิ่งใหญ่ที่หาค่าไม่ได้
ชาว่า ชลีวัน
ลูกใครครับ
จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมหลายๆคนจึงยกให้หลวงพ่อพบโชคเป็นเสมือนพระโพธิสัตว์ของคนยาก เพราะท่านอุปการะเลี้ยงดูเด็กกำพร้า คนชรา และแจกทานในทุกๆวัน เพราะหลวงพ่อคิดอยู่เสมอว่า ถ้าไม่สู้และไม่หนี ทำดีเรื่อยไป ก็จะทำให้เราชนะได้อย่างแน่นอน
ญาติโยมผู้ร่วมทำบุญก็ได้ทำบุญ ครบวงจรหนึ่งคือทำบุญกับคนเกิดหมายถึงว่าเด็กกำพร้าที่เกิดมานี่เราได้ทำบุญกับเขาแล้วสองได้ทำบุญกับคนแก่หมายถึงได้ทำบุญกับคนชราที่อยู่ในสำนักนี้สามทำบุญคนเจ็บที่มีคลินิกอย่างที่ทางท่านผู้ชมได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้ว่าทำบุญกับคนเจ็บแล้วสี่ทำบุญกับคนตายซึ่งวัดนี้ก็ได้บริจาคโลงศพ คนมาขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับการตายซึ่งเราอนุเคราะห์สงเคราะห์อยู่ตลอดอย่างครบวงจรนั่นเอง การสร้างวัตถุใครๆก็สร้างได้แต่การสร้างคนเป็นสิ่งที่ยากลำบากมากซึ่งต้องทดสอบเราตลอดเวลาแต่เด็กพวกนี้หรือคนชราที่พบเห็นในวัดนี้อนาคตก็จะเป็นคนดีของประเทศชาติเป็นคนดีสังคมอาจจะเป็นผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นผู้นำหมู่บ้านผู้นำเมืองหรือผู้นำประเทศสักคนหนึ่งก็เป็นได้
การเกิดเป็นมนุษย์ เขาให้เกิดมาเพื่อทำบุญ ทำความดี และความดีที่ประเสริฐที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็คือการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ด้วยการไม่เลือกว่าคนนั้นดี หรือชั่ว นี่คือคำสอนของหลวงพ่อพบโชค ซึ่งแท้จริงแล้ว หลวงพ่ออาจเป็นพระโพธิสัตว์ที่ลงมาโปรดมนุษย์ทุกคน กว่า 30 ปีที่วัดพุทธานุสรณ์ที่เมืองฟรีมองต์แคลิฟอร์เนีย ได้เกิดจากแรงศรัทธาของกลุ่มคนไทย เพื่อใช้เป็นที่ประกอบศาสนกิจ และสืบสานประเพณีไทยให้กับคนไทยในต่างแดน ที่สำคัญวัดแห่งนี้ยังได้จัดให้เป็นโรงเรียนสอนภาษาไทยให้กับเด็กไทยที่อาศัยอยู่ที่นั่น เพื่อให้เด็กไทยไม่ลืมความเป็นคนไทย ด้วยความห่วงใยของวัดพุทธานุสรณ์แห่งนี้ ที่เกรงว่าเด็กไทยที่เกิดในต่างแดนอาจลืมภาษาไทย ทางวัดจึงได้จัดสรรพื้นที่ส่วนหนึ่ง ภายใต้บันไดเป็นห้องเรียนเล็กๆให้กับเด็กไทย ที่ณวันนี้จำนวนของเด็กได้เพิ่มมากขึ้น ทำให้พื้นที่ไม่เพียงพอต่อการรองรับของจำนวนนักเรียนทั้งหมด อีกทั้งการเรียนการสอนค่อนข้างลำบากในความต่อเนื่อง เมื่อทางวัดประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอาจรบกวนการเรียนของเด็ก ทางวัดพุทธานุสรณ์จึงได้เริ่มโครงการปรับปรุงก่อสร้างระยะที่ 2 ในด้านของการจัดสร้างโรงเรียนให้เด็กไทยอย่างเป็นสัดส่วน เพื่อไม่ให้มีการขาดตอนในระหว่างการเรียน ทางวัดพุทธานุสรณ์จะเริ่มดำเนินการปรับปรุงสถานที่ภายในปีพุทธศักราช 2559 ด้วยงบประมาณ 6 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว 200 ล้านบาทไทย จึงใคร่ขอความอุปถัมภ์จากผู้มีกุศลศรัทธาทุกท่าน สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ท่านเจ้าคุณสุชาติ หมายเลข 0819080820
ตอนนี้เราตามปุ๋ยรุ่งอรุณไปที่จังหวัดน่าน วัดช้างค้ำวรวิหาร ไปพบกับความงดงาม ซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่า 700 ปี
ช่วงคนไทยหัวใจเกษตร ร่วมสนับสนุนโดย ปุ๋ยรุ่งอรุณ ปุ๋ยรุ่งอรุณวันนี้ เรายังคงตามเรื่องราวของอาณาจักรตามพรลิงที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันต่อนะคะ
ครับที่เราเห็นอยู่เป็นหิน ยอดแหลมๆนี้ที่เราเชื่อว่าทางศาสนาพราหมณ์เรียกว่าลึงคบรรพตนั้นนี่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นหรือจุดแรกของศาสนาพราหมณ์ที่เข้ามาที่สร้างสิ่งที่เคารพบูชาโดยมีความเชื่อว่าเทพเจ้าประทานมาซึ่งจุดตรงนี้มันจะอยู่ใกล้กับเส้นทางเดินทางเรือของ ผู้ที่มาเผยแพร่ศาสนาพราหมณ์จากอินเดียและนี่คือที่มาของชื่อตามพลิงชื่อแรกที่ปรากฏในหลักฐานของเมืองนครศรีธรรมราช มีหลายลัทธิบางลัทธิก็บูชาพระพรหมสูงสุดแต่ที่เข้ามานคร มากที่สุดคือลัทธิไสยวนิกายไสวะก็คือศิวะคือพระอิศวร ทีนี้ในลัทธิไสยวนิกายนี่เขาบูชาอยู่สองอย่างคือบูชาเป็นรูปพระศิวะก็ได้หรือบูชาเป็นศิวลึงก็ได้ทีนี้ในศิวลึงนี่แบ่งเป็นสองส่วนอีก
ค่ะ
ส่วนที่มนุษย์สร้างขึ้นเขาเรียกมนุษย์สลึงคือมนุษย์สร้างขึ้นมาแต่ลึงคบรรพตนี่เหมือนกับสูงสุดแล้วเทพเจ้าสร้างมันเหมือนกับเจดีย์เหมือนกับพระธาตุเลย เพราะฉะนั้นแม้แต่แตกหักนี่ไม่ได้ต้องรักษากันอย่างดีเพราะว่าลักษณะนี้หายากมากเป็นสถานที่ที่ไสยวนิกายเขาหา ยากมันเหมือนกับเขาพระสุเมรุที่มีศิวลึงของเทพเจ้าอยู่เชื่อว่าเขาคาก็ศตวรรษที่ 11-12 เริ่มจากตรงนี้ก่อนที่มนุษย์จะไปสร้างอีกหลายเนิน มาหาที่ที่เป็นลักษณะที่ตรงกับ เขาเรียกว่าคัมภีร์ศิวปุรณะ เป็นคัมภีร์ที่เกี่ยวกับการหาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพราหมณ์ ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณปุ๋ยรุ่งอรุณนะคะ ที่นำความรู้และยังสืบสานวัฒนธรรมพื้นบ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วันนี้เราได้ทราบที่มาของเมืองตามพรลิงแล้วนะคะว่านครศรีธรรมราชหมายถึงอะไร ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ร่วมสนับสนุนโดย Prima Lifetime นวัตกรรมผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงาม
ภูใจใสรีสอร์ทแอนด์สปารีสอร์ทท่ามกลางหุบเขาแม่จันแวดล้อมไปด้วยทิวทัศน์ที่งดงามและดอกไม้สดสวยนานาพันธุ์ และวันนี้อีกหนึ่งสถานที่ที่อิง recommend นะคะว่าถ้าคุณหาที่พักผ่อนที่จังหวัดเชียงรายต้องภูใจใสรีสอร์ทแอนด์สปาค่ะ สำหรับคนที่ชอบชมทิวทัศน์ธรรมชาติบนหลังม้านะคะสีหมอกฟาร์มก็มีม้าบริการให้ถึง50ตัวทีเดียวนะคะเราจะได้สัมผัสกับทิวเขาที่สวยสดงดงามตลอด 2-3 ชั่วโมงที่คุณได้นั่งบนหลังม้านั้นคุณจะได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งที่จะได้สัมผัสธรรมชาติอย่างเต็มอิ่มทีเดียวค่ะ มาถึงภูใจใสรีสอร์ทแอนด์สปาถ้าไม่ได้มาสปานี่ก็เหมือนมาไม่ถึงนะคะที่นี่มีสปาให้เลือกได้หลากหลายโปรแกรมนะคะแต่ถ้ามาเป็นคู่นี่นะคะจะได้ลดเป็นพิเศษเหลือแค่คู่ละแค่ 6,000 บาทเองนะคะนวด 3 ชั่วโมงเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในกันนะคะ แปลงผักที่นี่เป็นแปลงผักปลอดสารพิษนะคะสลัดล็อกเก็ตที่เสิร์ฟบนภูใจใสนั้นเป็นแปลงผักซึ่งที่นี่เขาปลูกเองนะคะไม่มีสารตกค้างแน่นอนค่ะ เป็นชีวิตที่เรียบง่ายแล้วก็สนุกสนานนะคะเรียกว่ามาภูใจใสเนี่ยมีกิจกรรมให้เลือกทำเยอะแยะนะคะจะเรียนรู้วิธีการทำกับข้าวทำน้ำสลัดหรืออย่างวันนี้อิงอิงมาเก็บผักสดเพื่อจะไปทำล็อกเก็ตสลัดกับมือตัวเองเลยค่ะ นี่คืออาหารมื้อเย็นซึ่งอิงไปเก็บมากับมือเลยนะคะถ้าเกิดท่านผู้ชมมีโอกาสมาเที่ยวที่ภูใจใสก็จะสามารถเลือกทำกิจกรรมแบบนี้ได้ไม่ยากเลยค่ะ ผักสดปลอดสารพิษที่เห็นอยู่นี้คือฝีมืออิงเก็บเชฟนองคะน้ำสลัดที่เป็น signature ของที่ภูใจใสนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
สลัดภูใจใสค่ะ
สลัดภูใจใสค่ะผักปลอดสารพิษแต่จะอร่อยก็ต้องเป็นน้ำสลัดน้ำสลัดมีอะไรบ้างคะต้องใส่อะไรบ้างเนาะ
น้ำผึ้ง
ค่ะน้ำมันสลัดกระเทียมนะคะค่ะ ใส่กระเทียมใส่หอมแดงอะไรอีกคะ
หอมใหญ่ค่ะ
หอมใหญ่กระเทียมหอมแดงหอมใหญ่ ใบโหระพานะคะมาซอย
โรสแมรี่
โรสแมรี่ เกลือนิดนึงค่ะ
ออริกาโน่
ออริกาโน่นิดนึง
พริกไทย
พริกไทย
แล้วก็น้ำมันสลัด
น้ำมันสลัด
Red wine vinegar
น้ำส้มสายชูนะคะ น้ำส้มแดงเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
balsamic ค่ะ
บาซามิกนะคะ เกือบทัพพีเนาะแล้วก็น้ำผึ้ง
แล้วก็น้ำผึ้ง
โหน้ำผึ้งเยอะเลยเนาะ เท่านี้เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ โอ้โห นี่คืออีกหนึ่งกิจกรรมนะคะถ้าหากคุณมาพักผ่อนที่ภูใจใสรีสอร์ทแอนด์สปาแล้วหลังจากมีเจ้าหน้าที่พาคุณไปเก็บผักปลอดสารพิษมาแล้วคุณสามารถเลือกเมนูทำเองได้แต่วันนี้อิงเลือกทำเมนูน้ำสลัดซึ่งแบบทำให้เราไม่อ้วนใช่ไหมคะเชฟ
ค่ะ
อิงก็เลยถามเชฟนอว่าสูตรน้ำสลัดของภูใจใสทำยังไงและนี่แหละค่ะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมถ้าเกิดคุณมาพักที่ภูใจใสรีสอร์ทแอนด์สปาแล้วคุณสามารถมาเรียนกับเชฟนอได้ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมอาหารต่างๆนะคะที่คุณอยากจะเรียนนอกจากจะได้มาสนุกสนานพักผ่อนแล้วกลับไปก็มีความรู้ติดมือกลับบ้านด้วยค่ะ
15 ปีผ่านไปเนี่ย เดี๋ยวนี้เรามีอะไรแปลกใหม่ เยอะเลยนะคะ อยากให้ มาเที่ยวภูใจใสที่นี่ตอนหน้าหนาวนี้นะคะ เพราะว่าอากาศจะเย็นสบายแล้วดอกไม้จะสวยมาก
อย่าลืมนะคะกดดอกจัน 336088 แล้วโทรออกฝากคำตอบไว้และสัปดาห์หน้ามาลุ้นรายชื่อผู้โชคดีนะคะว่าใครเป็นผู้โชคดีได้มาพักผ่อนที่ภูใจใสรีสอร์ทแอนด์สปาและมารับทานอาหารอร่อยๆที่ร้านชีวิตธรรมดาที่ริมแม่น้ำกกนะคะ ถ้าหากท่านผู้ชมมีโอกาสมาพักที่ภูใจใสรีสอร์ทแอนด์สปาแล้วอิงอิง recommend นะคะว่าต้องสั่งค่ะไม่ว่าจะเป็นสปาเกตตี้ผัดกับไส้อั่วหรือออเดิร์ฟเมืองลาบหมูคั่วเห็ดหอมชุบแป้งทอดและสลัดภูใจใสนะคะซึ่งเสิร์ฟกับขนมปังและน้ำซอสพิเศษ ซึ่งผักสลัดทั้งหมดในจานวันนี้เนี่ยเป็นฝีมืออิงเก็บมาเมื่อตอนเย็นนี้เองค่ะ ร่วมสนับสนุนการเดินทางโดย Avis บริการรถเช่าทั่วประเทศ ยินดีด้วยกับทั้ง 5 ท่านนะคะที่จะมีโอกาสไปชมดอกทิวลิปงามกลางสวนสวยที่เนริสารีสอร์ทเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เฉลยคำถามจากสัปดาห์ที่แล้วเนริสารีสอร์ทตั้งอยู่ในจังหวัดใดคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ 3 จังหวัดเพชรบูรณ์และนี่คือรายชื่อผู้โชคดี 5 ท่านที่ได้รับบัตรที่พักจากเนริสารีสอร์ทมูลค่า 7,500 บาทรายชื่อผู้โชคดีคุณฐานภักดิ์คำหอมพะเยาคุณหทัยรัตน์โรจนสุวรรณกรุงเทพคุณบริสุทธิ์โง้นทุมชลบุรีคุณศรีนวลสว่างศิลป์กรุงเทพ
คุณสุภกิจจันเรืองนนทบุรี คำถามประจำสัปดาห์นี้ ภูใจใสรีสอร์ทแอนด์สปาตั้งอยู่ในจังหวัดใด 1. เชียงใหม่ 2. เชียงราย 3. พะเยา ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ร่วมตอบคำถาม ลุ้นบัตรที่พักจากภูใจใส มูลค่า 24,000 บาท 5 รางวัล กดดอกจัน 336088 แล้วโทรออก ฝากคำตอบที่ถูกต้องไว้นะคะ
หมดเวลาการตอกย้ำความเป็นไทยในตัวคุณอีกแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณ Swiss Hotel Le Concorde ที่มาร่วมสร้างสรรค์ความเป็นไทยให้กับคนไทยทุกคนได้ชมกันนะคะ หากท่านผู้ชมต้องการรับชมรายการซ้ำ คลิกเข้าไปดูได้ที่ www.inging.com หรือแฟนเพจคนไทยไม่ใส่ดัดจริตค่ะ แล้วกลับมาร่วมตอกย้ำความเป็นไทยในตัวคุณกันได้ใหม่ ทุกๆวันอาทิตย์ เวลาบ่าย 3:30 นทางททบ 5 แบบนี้นะคะ กับรายการคนไทยไม่ใส่ดัดจริต เพื่อที่ว่าคุณจะได้กลายเป็นคนไทยที่ไม่ใส่ดัดจริตอีกต่อไป สวัสดีค่ะ